ท่านครับวิกฤตเศรษฐกิจโลกนะครับก็ดีหรือว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาแล้วก็การเกิดสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนประกอบกับมีปัจจัยทางด้านพลังงานโลกเข้ามาเนี่ย มีหลายฝ่ายหลายประเทศมองว่ามันน่าจะเป็นปัจจัยบวกสำหรับประเทศไทยเราซึ่งถือว่าเป็นเมืองแห่งการเกษตรเราเป็นครัวของโลก แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราก็เผชิญกับภัยธรรมชาติอย่างล่าสุดที่ผ่านมาเราเจอกับเรื่องของปรากฏการณ์ลานีญา เราเจอกับปรากฏการณ์น้ำท่วม เพราะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยสิ่งที่เราคาดหวังว่าผลผลิตทางด้านการเกษตรจะได้ปัจจัยบวกจากปัญหาต่างๆที่เอ่ยนามมาเนี่ย แต่พอมาเลยเจอปรากฏการณ์ลานีญามาเจอปรากฏการณ์กับน้ำท่วมอยู่แล้วเศรษฐกิจโลกที่มันกลายเป็นตัวแปรสำคัญเนี่ย เราจะไปมองทิศทางในเรื่องของผลพวงทางด้านการเกษตรของเราในขณะนี้นะครับมันมีการผันผวนมันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรกันบ้าง เราจะไปพูดคุยเรื่องนี้กับทางท่านตาปีวัชรางกูลท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนโยบายระบบเศรษฐกิจการเกษตร จากสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรหรือว่าสสกนะครับตอนนี้ท่านตาปีอยู่ในสายกับท่านผู้ชมแล้วนะครับท่านตาปีสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณธรรมศักดิ์และผู้ชมทุกท่านค่ะ
กราบขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับที่เกี่ยวกับทางรายการก่อนอื่นเลยนะครับอยากให้สสกเราประเมิน สถานการณ์ในขณะนี้ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศมันมีผลพวงต่อภาวะเกษตรของบ้านเรา ที่จะมีการรับมือกับปัญหาต่างๆตอนนี้เราประเมินภาพรวมๆก่อนเอาภาพรวมๆก่อนมองไงครับท่านตาปีครับ
ค่ะ ภาพรวมๆนะคะ ก่อนก่อนที่จะมาพูดถึง
ครับ
ภาวะในไตรมาสสามที่ล่าสุดทางสสกเองเพิ่งได้ประมาณการไปขอเท้าความไปที่ไตรมาสหนึ่งกับไตรมาสสองที่ผ่านมานิดนึงนะคะว่าตัวภาวะเศรษฐกิจการเกษตรหรือ
ครับ ดีครับ
จี ดี พี ภาคเกษตรนะคะในไตรมาสหนึ่งแล้วก็ในไตรมาสสองที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าขยายตัวได้ค่อนข้างดีเลยนะคะซึ่งในจากการประกาศตัวเลขของทางสภาพัฒน์นะคะในไตรมาสหนึ่งเนี่ยขยายตัวสูงถึงร้อยละ
ครับ
สี่จุดเจ็ด ขณะที่ไตรมาสที่สองเนี่ยก็ขยายตัวได้ใกล้เคียงกับไตรมาสที่หนึ่งอยู่ที่ร้อยละ สี่จุดสี่ นะคะหรือถ้าเรามองในภาพรวมในช่วงครึ่งแรกของปี สองห้าหกห้า เทียบกับครึ่งแรกของปี สองห้าหกสี่ อะค่ะก็จะขยายตัวประมาณร้อยละ สี่จุดหก นะคะทีนี้ตอนนี้อะค่ะพอมาเป็นไตรมาสที่สามเนี่ยสถานการณ์มันก็มีการพลิกนิดนึงนะคะ
อืม ครับ
จากการประมาณการของทางสสกเองเนี่ยพบว่า ในไตรมาสที่สามเนี่ยตัวเลข จี ดี พี เนี่ยกลับมาหดตัวร้อยละ หนึ่งจุดแปด จากที่ขยายตัวได้ค่อนข้างสูงนะคะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยซึ่งปัจจัยสำคัญเลยก็อย่างที่คุณธรรมศักดิ์ได้กล่าวไปแล้วค่ะเมื่อช่วงต้นว่าเป็นเรื่องของความเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศนะคะที่มีความแปรปรวนแล้วก็
ครับ อ่า ครับ
ประกอบกับปรากฏการณ์ลานีญาที่มีกำลังแรงขึ้นนะคะแล้วก็มีอิทธิพลของลมมรสุมและก็พายุที่เข้ามาหลายระลอกโดยถ้าเรามองในช่วงไตรมาสสามค่ะตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหาที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
จะมีพายุมู่หลานกับพายุหมาอ้อนนะคะแต่ว่าก็มีการอ่อนกำลังลงที่ก่อนที่จะเข้าประเทศไทย
ครับ ครับ
แต่ว่าล่าสุดเมื่อปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมาค่ะพายุโนรูเนี่ย
ครับ
พัดเข้าไทยโดยตรงนะคะก็ทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากในเกือบทุกพื้นที่ของประเทศนะคะในขณะที่ปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำและแหล่งน้ำตามธรรมชาติที่มีอยู่เนี่ยมีปริมาณสะสมอยู่มากเนื่องจากว่าในปีนี้ค่ะฤดูฝนเนี่ยเริ่มต้นเร็วกว่าปกติ
ครับ ครับ
ก็ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมในหลายพื้นที่ของประเทศอย่างที่เราได้รับฟังข่าวส่วนใหญ่ก็จะเป็น
ครับ
พื้นที่ที่หนักๆก็จะเป็นทางภาคอีสานภาคกลางแล้วก็ภาคเหนือ
ครับ
ซึ่งปัญหาตรงนี้ค่ะก็เป็นอุปสรรคต่อการเก็บเกี่ยวผลผลิตสินค้าเกษตรในบางพื้นที่ทำให้ผลผลิตบางส่วนเนี่ยได้รับความเสียหายนะคะแต่ว่า
ครับ
เราก็ยังมีปัจจัยบวก ในเรื่องของการผ่อนคลายมาตรการ การควบคุมการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า เนี่ยก็ทำให้กิจกรรมการผลิตการค้าการขนส่งการท่องเที่ยวเนี่ย
ครับ
กลับมาดำเนินการได้ตามปกติมากขึ้นนะคะในส่วนนี้ก็เป็นผลดีทำให้ความต้องการสินค้าเกษตร
อืม
มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นนะคะทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศแล้วก็ประกอบกับในช่วงก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาค่ะราคาสินค้าเกษตรหลายชนิดเนี่ย
ครับ
ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ดีก็จูงใจให้เกษตรกรมีการขยายการเพาะปลูกเพิ่มขึ้นแล้วก็มีการดูแลรักษา ดีขึ้นค่ะอันนี้ก็จะเป็นในในภาพรวมของภาคเกษตรแต่ในภาคเกษตรนะคะก็ยังประกอบด้วยห้าสาขาการการผลิตหลักนะคะ
อืม ครับ
ทีนี้เราไปดูสาขาแรกก็คือสาขาพืชซึ่งเป็นสาขาหลักเลยที่เป็นตัวแปรสำคัญที่จะทำให้ภาคเกษตรของเราเนี่ยเป็นบวกหรือติดลบนะคะ
ครับ
สาขาพืชเนี่ยมีสัดส่วนประมาณ ร้อยละเจ็ดสิบของภาคเกษตรทั้งหมดนะคะก็พบว่าหดตัว
ครับ
ร้อยละ สองจุดแปด ซึ่งตัวพืชที่มีผลผลิตลดลงนะคะก็จะมีตัวมันสำปะหลังนะคะเนื่องจากว่ามีการปรับเปลี่ยนพื้นที่ไปปลูกอ้อยแล้วก็
ครับ
ในช่วงปลายปีที่แล้วอะค่ะในช่วงเดือนกันยาตุลาเนี่ยก็เจอปัญหาอุทกภัยในแหล่งผลิตสำคัญก็ทำให้มีการเลื่อนการปลูกพอมาในปีนี้ผลผลิตที่มีการเลื่อนการปลูกก็ยังไม่สามารถเก็บเกี่ยวได้นะคะแล้วก็
ครับ ครับ
บางพื้นที่ก็เจอปัญหาในเรื่องของฝนตกหนักแล้วก็ยังมีการเจอโรคระบาดของ
ครับ
โรคใบด่างในบางส่วนแต่ก็ไม่เยอะมากนัก ตัวสินค้าสำคัญอีกตัวหนึ่งนะคะที่มีผลผลิตลดลงก็คือตัวยางพารา
ครับ ครับ
เนื่องจากว่าปัญหาฝนตกชุกต่อเนื่องนะคะทำให้จำนวนวันกรีดยางลดลงนะคะแล้วก็ทุเรียนมังคุด
ครับ
ทุเรียนมังคุดในไตรมาสที่สามเนี่ยผลผลิตหลักเนี่ยจะเป็นผลผลิตจากทางภาคใต้นะคะแล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาสภาพอากาศก็ไม่ค่อยเอื้ออำนวยมีอากาศร้อนสลับกับฝนตกชุกนะคะก็ทำให้ทุเรียนมังคุดเนี่ยแตกใบอ่อนแทนที่จะออกดอกอะค่ะก็มีการแตกใบอ่อนใบอ่อนแทนแล้วก็ดอกและผลบางส่วนก็มีการร่วงนะคะ
ครับ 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 ครับ
ทีนี้อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของผลผลิตที่ลดลงเราไปดูในส่วนของผลผลิตที่เพิ่มขึ้นนะคะ
ครับ
ก็จะมีข้าวนาปีข้าวนาปีในช่วงไตรมาสสามเนี่ยเป็นต้น ฤดูที่ข้าวนาปีออกสู่ตลาดนะคะแล้วก่อนก่อนหน้านี้ในช่วงที่มีการเพาะปลูกเนี่ย
ครับ
มีปริมาณน้ำเพียงพอนะคะก็มีเกษตรกรก็เลยมีการขยายเพาะปลูกการเพาะปลูกในพื้นที่ว่างแล้วก็ประกอบกับภาครัฐมีมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในหลายๆด้านนะคะ
ครับ
ในส่วนของข้าวนาปรังในไตรมาสที่สองเนี่ยผลผลิตหลักเนี่ยจะเป็นผลผลิตจากทางภาคใต้เป็นหลักนะคะก็มีผลผลิตเพิ่มขึ้นเช่นกันข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ยผลผลิตเพิ่มขึ้นเนื่องจากว่า
ครับ
ราคาปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องก็ทำให้เกษตรกรขยายการเพาะปลูกแล้วก็มีการควบคุมโรคแล้วก็แมลงได้ดีค่ะ
ครับ
ปาล์มน้ำมันก็เพิ่มขึ้นนะคะเนื่องจากว่าสภาพอากาศเอื้ออำนวยแล้วก็ปริมาณน้ำฝนเพิ่มขึ้นก็ทำให้ทลายปาล์มมีความสมบูรณ์จำนวนผลต่อทลายน้ำหนักทลายเพิ่มขึ้นแล้วก็
ครับ
มาตรการที่ก่อนหน้านี้ค่ะที่อินโดนีเซียเขามีการ
ครับ
ระงับการส่งออกแล้วเขาก็กลับมาให้มีการส่งออกได้เนี่ย
ครับ
ก็ทำให้เกษตรกรกังวลว่าราคาจะลดลงก็เลยมีการเร่งเร่งตัดผลผลิตปาล์มค่ะ
ครับ
ตัวตัวสุดท้ายค่ะ
เชิญต่อครับท่านครับ เชิญต่อครับ
ค่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งอะค่ะที่มีผลผลิตเพิ่มขึ้นก็คือจะเป็นลำไยอะค่ะ
ฮะ
เนื่องจากมีเนื้อที่ให้ผลเพิ่มขึ้นค่ะแล้วก็สภาพอากาศในแหล่งผลิตเอื้ออำนวยค่ะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสาขาพืชค่ะ
ครับ ครับ ก็ฟังที่ท่านจำปี เอ่อ เอ่อ ตาปีพูดมาเนี่ย ก็จะเห็นนะครับว่าผลผลิตที่มันลดลงที่ผ่านมาก็จะมีพวก เอ่อ เอ่อ ยางพารา พวกมันสำปะหลัง ทุเรียน มังคุด นะ ส่วนว่าที่เพิ่มขึ้นเนี่ย ก็มีข้าวนาปี ข้าวนาปรัง
ข้าว
แล้วก็ลำไย ทีนี้ ในเรื่องของสินค้าเกษตรมันก็ยังมีในส่วนของภาคปศุสัตว์
ค่ะ
ภาคการประมงด้วยเนี่ย ข้อมูลตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับท่านตาปีครับ
ค่ะในส่วนของสาขาปศุสัตว์นะคะก็ ในไตรมาสที่สามเนี่ยเป็นบวกนะคะ
ครับ
โดยขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดเจ็ด นะคะเนื่องจากว่าหลังจากการผ่อนคลายมาตรการโควิด สิบเก้า กับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทำให้มีการเดินทางการท่องเที่ยวมากขึ้นเนี่ย ตรงนี้ก็มีการขยายการผลิตเพื่อรองรับแล้วก็รวมทั้งเกษตรกรมีการบริหารจัดการฟาร์มที่ดีที่ได้มาตรฐานนะคะในตัว สินค้าปศุสัตว์ที่มีผลผลิตเพิ่มขึ้นก็จะมีไก่เนื้อนะคะ
ครับ
กับโคเนื้อส่วนสินค้าปศุสัตว์ที่มีผลผลิตลดลงก็จะเป็นในส่วนของสุกรนะคะเนื่องจากว่า
อ๋อ
ปริมาณแม่พันธุ์สุกรในระบบลดลงจากความกังวลนะคะเกี่ยวกับการระบาดของโรคอหิวาแอฟริกันในสุกรที่เกิดขึ้นในช่วงก่อนหน้านี้นะคะประกอบกับ
ครับ
เกษตรกรมีการชะลอการนำสุกรเข้าเลี้ยงเพื่อลดความเสี่ยงของโรคระบาดนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของ
ครับ
ต้นทุนในในเรื่องของราคาพันธุ์สุกรกับอาหารสัตว์ที่สูงขึ้นนะคะไข่ไก่ก็ลดลงนะคะเนื่องจากว่าการดำเนินมาตรการรักษาเสถียรภาพไข่ไก่ก็มีการปรับลดจำนวนแม่ไก่ยืนกรงแล้วก็ต
ครับ ครับ
ัวปศุสัตว์อีกตัวหนึ่งที่มีผลผลิตลดลงก็คือตัวน้ำนมดิบค่ะเนื่องจากว่ามีอัตราการให้นมลดลงเนื่องจากในก่อนหน้านี้ค่ะมีการระบาดของโรค lumpy skin นะคะแต่ว่าตอนนี้เรื่องของโรค
ครับ
lumpy skin ในที่เกิดขึ้นกับ พวกโคเนื้อโคนมตอนนี้สถานการณ์ก็เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะเนื่องจากเรากระทรวงเกษตรได้มีการเข้ามาดูแลในการบริหารจัดการวัคซีนตรงนี้แล้วก็ควบคุมโรคระบาดตรงนี้อย่างเข้มงวดค่ะ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นสาขาปศุสัตว์ค่ะ
ครับ ครับ
ต่อไปค่ะเป็นสาขาประมงค่ะ สาขาประมงเนี่ยก็หดตัวนะคะหดตัวร้อยละ
ครับ
หนึ่งจุดห้า ประมงเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งก็คือเป็นการทำประมงทะเลที่มีการออกเรือไปจับสัตว์น้ำในทะเลกับอีกส่วนหนึ่งเป็นประมงเพาะเลี้ยงนะคะ โดย
ครับ
ในส่วนของ ประมงทะเลเนี่ยก็ลดลงนะคะ สัตว์น้ำที่ขึ้นท่าเทียบเรือเนี่ยส่วนใหญ่จะลดลงเนื่องจากว่าสภาพอากาศที่แปรปรวนมีมรสุมเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็
ครับ
น้ำมันราคาน้ำมันเชื้อเพลิงเพิ่มขึ้นค่ะ แล้วน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยเป็นเป็นต้นทุนการผลิตที่สำคัญก็ทำให้ชาวประมงผู้ประกอบการเนี่ยออกเรือจับสัตว์น้ำลดลงนะคะ
ครับ
ส่วนในส่วนของสินค้าประมงที่เป็นตัวประมงเพาะเลี้ยงค่ะตัวใหญ่เลยก็จะเป็นกุ้งกุ้งขาวแวนนาไมนะคะ เนื่องจากว่าอันนี้ก็ลดลงเนื่องจากอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงบ่อยและผันผวนเนี่ยก็ทำให้ผู้เลี้ยงกุ้งบางส่วนเนี่ยประสบปัญหาในเรื่องของโรคโรคกุ้งนะคะ
ครับ
เช่นโรคตัวแดงรวงขาว
ครับ
แล้วก็กลุ่มอาการโรคขี้ขาว ซึ่งทำให้กุ้งโตช้านะคะ แล้วก็
ครับ
กุ้งที่จับได้เนี่ยมีขนาดเล็กลง ตัวประมงน้ำจืดตัวสินค้าสำคัญจะมีปลานิลกับปลาดุกค่ะ
ครับ
มีผลผลิตเพิ่มขึ้นค่ะ เนื่องจากปริมาณน้ำเพียงพอ และก็ความต้องการบริโภคเนื้อปลาที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็ทำให้เกษตรกรเพิ่มอัตราการปล่อยลูกปลา มีการอนุบาลลูกปลาให้ได้ขนาดแข็งแรงก่อนปล่อยลงบ่อเลี้ยงค่ะ
ครับ เออนี่คือภาพรวมๆที่ทำให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับว่าผลผลิตทางด้านการเกษตรแต่ละด้านแต่ละด้านในปีนี้ไม่ว่าจะเป็นด้านพืชด้านปศุสัตว์ด้านการประมงนั้นจะมีภาพต่างๆนั้นเกิดขึ้นมาอย่างไรบ้างเนี่ยจริงๆแล้วในปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราวิเคราะห์เราติดตามข้อมูลเนี่ย แนวโน้มเศรษฐกิจในปีนี้จะออกมาเป็นเช่นไรครับท่านตาปีครับ
ค่ะสำหรับค่ะสำหรับแนวโน้มเศรษฐกิจการเกษตรทั้งปี สองห้าหกห้า นะคะ คือคืออ่าก็ทางสสกก็คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ สองจุดศูนย์ ถึง สามจุดศูนย์ นะคะ เมื่อเทียบกับปี สองห้าหกสี่
อืม
ปัจจัยหลักๆอะค่ะ คือถ้าเรามองในภาพเฉลี่ยทั้งปีอะค่ะ
ครับ
คือตอนนี้เราอาจจะมองว่าในช่วงช่วงนี้มีปัญหาเรื่องน้ำท่วม แต่ถ้าเรามองในภาพเฉลี่ยทั้งปีเราก็มองว่าพื้นที่โดยทั่วไปของประเทศอะค่ะสภาพอากาศเนี่ยก็ยังคงเอื้ออำนวย
อ่า ครับ
ก็ทำให้ปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำแล้วก็แหล่งน้ำตามธรรมชาติเนี่ย มากกว่าปีที่ผ่านมา ซึ่งเพียงพอต่อการเพาะปลูกแล้วก็การเจริญเติบโตของพืชนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปัจจัยบวกอีกส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของความร่วมมือของภาคส่วนต่างๆนะคะในการสนับสนุนส่งเสริมให้เกษตรกรมีการใช้เทคโนโลยี
ครับ ครับ
มีการยกระดับคุณภาพมาตรฐาน มีการบริหารการจัดการการผลิตที่มีประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็สอดคล้องกับความต้องการของตลาด แล้วก็นอกจากนี้ยังมีการติดตามในเรื่องของการเฝ้าระวังโรคระบาดสัตว์
ครับ
โรคระบาดพืชอย่างใกล้ชิด แล้วก็มีการป้องกันควบคุมอย่างเข้มงวดนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือ
ครับ
ในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำเพื่อให้ความช่วยเหลือเกษตรกรและก็ประชาชนทั่วไปนะคะ เพื่อ
ครับ
บรรเทาผลกระทบที่เกิดจากภัยพิบัติ
ครับ
แต่ว่านอกจากปัจจัยบวกพวกนี้ค่ะ มันก็ยังมีปัจจัยเสี่ยงในช่วงสองสามสองเดือนที่เหลือเนี่ยยังมีปัจจัยเสี่ยงในเรื่องของความแปรปรวนของสภาพภูมิภูมิอากาศนะคะเนื่องจากว่า
ครับ
จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการคาดการณ์เรื่องสภาพอากาศก็คาดการณ์ว่าปรากฏการณ์ ลานีญาเนี่ยก็ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งอาจจะต่อเนื่องไปจนถึงต้นต้นปีสองห้าหกหกก็อันนี้ก็จะทำให้เกิดฝนตกหนักและอาจจะทำให้เกิดน้ำหลากน้ำท่วมนะคะซึ่งในช่วงพฤศจิกาธันวาที่กำลัง
ครับ ครับ
ในช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงที่ข้าวนาปีซึ่งเป็นผลผลิตที่สำคัญเลยเนี่ยกำลังออกเป็นช่วงที่เก็บเกี่ยวอะค่ะประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเก็บเกี่ยวในช่วงนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องที่จะต้องติดตามแล้วก็ประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิดอีกส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของราคาปัจจัยการผลิตหลายชนิดที่เมื่อกี้คุณธรรมศักดิ์ได้กล่าวไปแล้วอะค่ะก็ยังคงทรงตัวอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะคะไม่ว่าจะเป็น
ครับ ครับ
น้ำมันเชื้อเพลิงปุ๋ยเคมีสารกำจัดศัตรูพืชแล้วก็วัตถุดิบอาหารสัตว์ต่างๆแล้วก็พอราคาปัจจัยการผลิตพวกนี้เพิ่มขึ้นต้นทุนเพิ่มขึ้นแน่นอนนะคะก็จะส่งผลให้ราคาสินค้าในท้องตลาดทั่วไปเพิ่มขึ้น
ครับ ครับ
นะคะรวมถึงราคาสินค้าเกษตรด้วยก็อาจจะส่งผลกระทบต่อกำลังซื้อของผู้ บริโภคนะคะแล้วก็สถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างประเทศนะคะก็
ครับ ครับ
ที่ยังคงยืดเยื้อแล้วก็ไม่มีท่าทีนะคะที่จะจบโดยเฉพาะระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยก็อาจจะทำให้เศรษฐกิจในหลายๆประเทศเนี่ยอาจจะชะลอตัวลงก็อาจจะส่งผลต่อเนื่องมาถึงการส่งออกสินค้าเกษตรของเราอะค่ะ
องค์กรด้านอาหารอย่าง เอฟ เอ โอ ก็ดี หรือว่าองค์การระหว่างประเทศหลายประเทศก็ดีเขามองมาที่ประเทศไทยว่าเราเป็นครัวของโลก
ค่ะ
เราจะทำผลพวงที่เรา มองว่าเป็นครัวของโลก เราจะได้รับปัจจัยบวกจากการที่หลายประเทศเผชิญกับโควิด เผชิญกับสงคราม เผชิญกับการเปลี่ยนแปลงของโลก ฝนตกชุก แล้วก็มีปัญหาพายุ มีปัญหาแผ่นดินไหวต่างๆ เกิดขึ้นมามากมายทีเดียว ขณะที่บ้านเราถึงแม้จะมีน้ำท่วมบ้าง แต่ก็ไม่ไม่หนักหนาสาหัสเกินกว่าที่จะเยียวยา เรามองสิ่งที่เขามองเข้ามา
ค่ะ
เอฟ เอ โอ มองเข้ามาว่าน่าจะเป็นปัจจัยบวกกับบ้านเราในเรื่องของผลพวงการเพิ่มผลผลิต ผลพวงของรายได้มันจะมีปัจจัยใดบ้างครับที่ทำให้ผลผลิตในบ้านเราในปีหน้าต่อๆไป
ค่ะ
มันจะเป็นผลบวกกับเราบ้างขยับขึ้นมีอะไรบ้างครับตรงนี้ครับ
ค่ะคือคือคือประเทศไทยอะค่ะถือว่าเป็นประเทศที่สามารถผลิตนะคะแล้วก็ส่งออกสินค้าเกษตรที่สำคัญหลายชนิดเนี่ย
ครับ
เป็นเป็นรายใหญ่ในระดับโลกไม่ว่าจะเป็นข้าวนะคะยางพารา
ครับ
เนื้อไก่กุ้งมันสำปะหลังตัวนี้เราเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่เพราะนั้นแล้วก็เป็นประเทศไม่กี่ประเทศในโลกอะค่ะที่สามารถผลิตได้เยอะจนสามารถส่งออกได้เพราะนั้นถ้าในเรื่องของความมั่นคงทางด้านอาหารในเรื่องของการผลิตรวมถึงความเชื่อมั่นของผู้บริโภคในต่างประเทศที่มีความเชื่อมั่นในคุณภาพมาตรฐานของสินค้าของเราตรงนี้ค่ะ
ครับ ครับ ครับ
คิดว่า สามารถที่จะรองรับนะคะในเรื่องของความต้องการทั้งภายในประเทศและก็ต่างประเทศได้ค่ะแล้วก็ในเรื่องของการระบาดของโควิด
อืม
สิบเก้า ที่เกิดขึ้นนะคะก็ทำให้ผู้บริโภคทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยหันมาให้ความสนใจในเรื่องของกระแสในเรื่องของการรักษาสุขภาพมากขึ้นซึ่งในเรื่องของการผลิตสินค้าเกษตรที่มีความปลอดภัยมีมาตรฐานตรงนี้
ครับ
ของประเทศไทยเนี่ยก็เป็นที่เชื่อมั่นก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่เป็นโอกาสในการส่งออกสินค้าของประเทศไทยค่ะ
ครับช่วงท้ายสสกมองการตั้งข้อสังเกตว่าสินค้าเกษตรเราระยะหลังๆเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น จนมีข้อห่วงใยว่ามันจะทำให้ราคาสินค้าเกษตรบางตัวมันภาระต่อค่าครองชีพของประชาชน แล้วอาจจะมีผลพวงต่อปัจจัยเรื่องของการดำรงอยู่ของภาคการเกษตรมีอะไรจะฝากในช่วงท้ายเชิญครับท่านตาปีครับ
ค่ะในเรื่องในเรื่องของต้นทุนนะคะเป็นในบางส่วนเนี่ยสามารถควบคุมได้ก็คือในเรื่องของการที่เราพยายามสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมให้เกษตรกรมีการใช้ปัจจัยการผลิตอย่างถูกต้องและเหมาะสมอะค่ะไม่มีการใช้ปุ๋ยใช้ยามากจนเกินไปตรงนี้ก็จะดูแลในเรื่องของต้นทุนที่ที่ลดลงนะคะแต่ว่าก็จะมีปัจจัยบางส่วนที่เราควบคุมไม่ได้อย่างเป็นเรื่องของตลาดต่างประเทศหรือว่าวัตถุดิบอาหารสัตว์ที่เราต้องนำเข้าปุ๋ยที่เราต้องนำเข้าอันนี้ค่ะ
ครับ
ก็อาจจะต้องมีการควบคุมดูแล
ครับ
ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นส่วนที่ที่จะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะแต่เราพยายามส่งเสริมให้อย่างเรื่องปุ๋ยอะค่ะทางกระทรวงเกษตรเนี่ยก็พยายามส่งเสริมให้มีการหันมาใช้ปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยที่เป็นสารชีวพันธุ์เป็นปุ๋ยอินทรีย์มากขึ้นค่ะผสมกับตัวปุ๋ยเคมีค่ะที่ต้องมีการนำเข้าจากต่างประเทศเป็นจำนวนมากค่ะ
ครับ อืม ครับ
ตรงนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนให้กับเกษตรกรได้ด้วยค่ะ
ครับก็จะมีผลตามมาไปถึงราคาสินค้าเกษตรไปถึงตัวผู้บริโภคก็น่าจะลดลงไปด้วยตามลำดับถูกต้องไหมฮะท่านตาปีครับ
ค่ะค่ะ
ครับครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณท่านตาปีมากนะครับให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อผลพวงต่อผลผลิตทางด้านการเกษตรที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ไปขอบคุณครับท่านตาปีครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณตาปีวัชรางกูรครับผู้เชี่ยวชาญด้านนโยบายระบบเศรษฐกิจการเกษตร จากสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับสสกครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวครับช่วงหน้ากลับมา ท่านครับผมเชื่อว่าหลายท่านเองที่ปลูกพืชเศรษฐกิจ อย่างเช่นใครที่ปลูกผลไม้เคยปลูกเงาะเคยปลูกลำไยนะครับเคยปลูกมังคุด เอ๊ะถามว่าผลผลิตนะผลไม้ชนิดไหนที่มันราคาดีดี แน่นอนทุกคนถูกถูกตอบถูกหมดเลยคือทุเรียน ทุเรียนซึ่งมีราคาดีมากเนี่ยครับทำให้เกษตรกรหลายพื้นที่ครับไปโค่นเงาะไปโค่นต้นลำไยไปโค่นต้นมังคุด แล้วหันมาปลูกทุเรียน ท่านทราบไหมครับว่าขณะนี้เราเจอคู่แข่งหลายประเทศนะครับในภูมิภาคอาเซียนเขาก็อยากจะขายทุเรียนดีเหมือนกับเกษตรกรบ้านเรา พื้นที่การปลูกทุเรียนเขาเพิ่มขึ้นครับเช่นเดียวกับบ้านเราที่ผมเรียนท่านผู้ชมไปโค่นพืชเศรษฐกิจตัวอื่นแล้วก็ไปปลูกทุเรียนมากขึ้นเป็นข้อมูลที่น่าตกใจครับว่าต่อไปนี้เนี่ยเราต้องเผชิญกับคู่แข่งขัน จีนเองเขานิยมกินทุเรียนไทยมากเขาไปในพื้นที่ประเทศใกล้กับบ้านเรือนคืนเรานี่แหละอย่างเช่นเวียดนามเช่นลาวเช่นกัมพูชาก็ปลูกทุเรียนเพิ่มขึ้นเหมือนกัน แล้วยิ่งตอนนี้ครับผลผลิตของเวียดนามกำลังจะออกมาเวียดนามอยู่ใกล้จีนแค่รูจมูกแต่บ้านเราเนี่ยต้องใช้ในเวลาในการขนถ่ายต้องคำนวณให้ดีนะว่าทุเรียนจากไทยไปถึงจีนปุ๊บเนี่ยมันสุกพอดีต้องทุเรียนไม่อ่อน นี่คือข้อเสียเปรียบของเรากับเวียดนามอีกหลายประเทศเพราะฉะนั้นช่วงหน้ามาดูมือเกษตรที่เป็นมือทอง ทำให้ทุเรียนไทยสามารถฝ่าวิกฤตในช่วงโควิด สิบเก้า ที่เป็น zero โควิดของจีนไปได้ เขาจะเป็นตัวแปรสำคัญ วิเคราะห์ให้ฟังว่า จุดอ่อนทุเรียนไทยหลังจากนี้ไปต้องระวังอะไรบ้างช่วงหน้าฟังกันครับพักครู่เดียวครับ